ก็สวัสดี FC ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง SAKCHAI SC เหมือนเดิมเช่นเคยนะทุกคนนะ วันนี้เราจะไปขนขี้ด้วย 360 2คันนะทุกคนนะ เอาเป็นว่าไปขนขี้เลยดีกว่าไป
ครับผม นี่สำหรับรถ 360 ของเราในวันนี้ก็เป็นรถช่างพลนะผม อันนี้มีคนส่งมาให้แยกอีกใช่ไหมหรือว่าช่างพลส่งให้เลยนี่
มีเจ้าของรถส่งมาให้ครับ
โอเคครับผมป่ะ เริ่มมาเลยนะพลนะ
ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาชื่ออะไรอ่ะ
ปั๊มนะ
ต้องถามพี่ไหมอ่ะ
ใช่พี่ไม้เป็นคนส่งมานะผม ก็เจ้าของรถสามารถมาเมนได้นะผม เลย
วันนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านดูนะทุกคนนะ ไม่รู้บ้านใครอ่ะ
ไม่อันนี้เป็นบ้านเท่าแก่ไง เดี๋ยวเราเปิดไฟขอทางเราบางปามก่อนนะทุกคนนะ
โอ้ไปไม่ถูกดูดิ
นำเลย
ไปไม่ถูกก็บอกครับ
ขอโทษแล้วกันเอาที่ไปไม่ถูกอ่ะ
<laughs> อ๋อไป เหยียบนะครับ
ไปครับผม
พี่เกมต้องดันตูดผมนะวันเนี้ยผมรถผมขึ้นไม่ค่อยไหวเท่าไหร่
รถพี่อะไหวไหมได้ลองหรือยัง
ไม่เคยลองครับ
นั่นดิ ถ้าขึ้นไม่ไหวก็แย่นะบอกเลยแย่คู่นะ
<laughs>
ไม่ได้เอามือเข้ามานะ เองนี่ไม่เตรียมพร้อมเลยบางปาม
เข้าทางไหนแล้ววะลืมเลย ด้านขวานะ
ทางไหนอะพี่จะรู้ไหม
ด้านขวาครับ
ครับผม
ที่ผ่านแล้วแล้วจะขึ้นไหวไหมนี่ไม่ได้เอามือมา นั่นแหละปัญหานะทุกคนนะ
ใช่ปัญหาก็คือตรงนั้นแหละสต็อปคลิปก่อนไหม เออ
ไม่เป็นไร
ไม่เอา
ไม่ต้องครับรถผมแรงครับ
โอเครู้เรื่อง เออ ครับผม ใช้รถตากใส่ใช่ไหม
ใช่ครับ
รอครับผม
ออกไหนครับพี่เกม
โอเคครับผม ฝากใส่ให้ด้วยนะครับ
ได้เลยครับ
สุดหล่อ แต่ว่าสุดหล่อขนาดนี้ก็ต้อง
โอ้ ได้เลยได้เลยได้เลย
ใส่ให้แล้วแหละ
ได้เลยครับพี่ชายสุดสวย
ครับ
อุ้ยเหยียบวัวแล้วพี่เกม โอ้วัวขึ้นบนรถ
อ๋อชนดาดกันแล้ว ไม่ไหวเลยบางปามขับรถไม่เซียนเลยเนาะ ครับผม
เดี๋ยวเราจะเหยียบวัวโชว์นะทุกคนนะ
วัยรุ่นบ้านบาง ดูชื่อเขาก่อนไม่ธรรมดานะผม บ้านบางนี่แสดงว่าบ้านเขาบังแสงอาทิตย์ใช่ไหม
อะไรนะ
บ้านบางอ่ะแปลว่าบ้านบังแสงอาทิตย์ใช่ไหมหรือว่ายังไง
ไม่รู้ครับ
ตอนนี้ครับผมถ้าไปเผื่อไปกวนตีนใครก็ต้องขออภัยเลยนะ
กวนตีนผมนี่แหละตอนเนี้ย
ฮะ
กวนตีนผมนี่แหละ
ไปกวนตอนไหนไม่ทราบขอร้อง
อ๋อ ขยับรถได้นะครับ
ขยับรถเองเหรอ
ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้
พี่ย้ายรถพี่ไหม
เดี๋ยวขยับรถผมออกให้ก็ได้นะ
นี่พี่อยู่
ได้ด้วยนะ
ด้านข้างฝั่งนี้ก็ได้ นี่พี่อยู่ตรงนี้นะ ฉันอยู่ตรงนี้เอา ก็พื้นที่ก็มีเยอะแยะ รถก็ตีวงเลี้ยวได้ไม่ตีวงนะทุกคนนะ
<laughs>
ครับผม ต่อคิวผมต่อคิว
เฮ้ยเสียงอะไรวะ ขี้โคตรเยอะ เขาจะเอาไปทำน้ำหอมนะพี่เกมนะ
ใช่เอาให้ปาล์มใส่นะผม
<laughs>
เอาให้บางปาล์มใส่เอา
อะไรนะ แปลกๆอะ
เอาน้ำหอมให้บางปาล์มใส่ไง รอครับผมรอ หมดนะเนี่ย
ทางด้านหลังกอง
กองข้างหลัง เอากองข้างหลังนี้ก็ได้เนาะ
ใช่
แต่ว่าจะไม่เหลือให้กันซะแล้ว เราขึ้นไม่ไหวทำไงอะปาล์ม
ฮะ
ทำใจเหรอ
ใช่อู้ หน้าพี่เกมมุดแล้วตอนเนี้ย
น่าดิจะไหวไหมนะ
ไหวแหละ
ไม่ไหวก็ต้องไหวเนาะ
ใช่ครับมันกำหนดมาแบบนั้นอยู่แล้ว
ไม่รู้ว่าสต็อปคลิปออกไปเอามอดมือก่อนไหม
เอาไหม
<laughs> เออ ไปเตรียมไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราใส่เสร็จก่อนนะทุกคนนะ จะต้องออกไปเอาของจำเป็นนะผมจำเป็นต้องได้ใช้นะผม
<laughs>
ไม่มีไม่ได้นะอยู่ยากนะผม อันนี้มันเต็มแล้วตอนแม่เต็มแล้วต้องตัวลูกต่อดิ
จบแล้วเหรอ
เร็ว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  รีบใส่รีบใส่ เต็มแล้ว
เดี๋ยวเราออกไปเตรียมเกมแป๊บนึงนะทุกคนนะ
โอเคครับผม ครับ go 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 นำเลยนำเลย
เฮ้ยหล่อจริงๆเลยเหมือนคนขับเลย
ไปไปไป ไม่เชื่อครับขี้โม้จัดเลย
<laughs>
ข้างหน้า ข้างหน้าขี้โม้ขี้โม้จัดบอกต่อครับผม เม้นมาได้ครับผมแฮชแท็กคันหน้าขี้โม้ครับผม
ไม่ได้ครับ
อ้าวต้องแฮชแท็กมาแหละเนาะจังหวะเนี้ย
อ๋อ
ตามเช้าซะหน่อยอ้าว
แล้วผม แล้วผมเหยียบได้ท่านนี้แหละ
แต่พี่ยังเหยียบได้เร็วกว่านี้อีกนะเนี่ยเหยียบคันเร่งก็จี้ตูดได้เลย แต่มันจะมีแรงขึ้นดอยไหมแค่นั้นแหละ รถเร็วก็จริงแต่แรงขึ้นดอยไม่มีแบบนี้ก็ไม่ไหว
<laughs>
<laughs> ต้องลองนะไม่ได้ว่ารถไม่ไหวนะต้องลองนะผมตอนนี้ ไป
โอ้ ใหญ่จัดเลยอะคันนั้นอ่ะ ขึ้นขวาเลย เออ
อ๋อ เฮ้ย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 เลื่อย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 ตกหลุมตกหลุม
ไปไหนอ่ะ
เกือบไปแล้วอุ้ยมันมีหลุมเหรอ เฮ้ยมีหลุมเฮ้ยเมื่อกี้ตัวเนี้ย เกือบไปแล้วปาเอ้ย ไปครับไป
มาแล้วครับ
go go ครับ go go อ๋ออ๋อปีขึ้นปีขึ้น
ไม่รู้ขึ้นไหวไหมนะทางมันโคตรไกลอ่ะ
เนาะ
ไม่น่าไหวอ่ะเพราะ
ไกลแล้วแหละไม่ไกลแล้วแหละอี
ว่าผม เพราะว่าผมทำทางเพิ่มด้วยไง
ก็ ตอนที่ขนาดไม่ได้เหยียบคันเร่งเนี่ยอันนี้มันไหลจริงๆเนี่ยพี่แบบคันนี้มันไม่ได้เหยียบจริงๆมันไหลแล้วลองไว้ฟาร์มลองมานั่งดู
ดัดไล่อ่ะ
มันไหลอันนี้พี่ไม่ได้เหยียบอันนี้พี่ไม่ได้เหยียบคันเร่งจริงๆคันเร่งธรรมดาให้อัตรา
ดัดไล่ ไม่ดัด ไล่กับดัดไล่
คันนี้คันเร่งก็ปล่อยไหลเลยนะเนี่ยเห็นไหมปล่อยไหล
ดัดไล่ไปเกมดัดไล่ดัดไล่ดัดไล่
เนี่ยอันนี้มันไหลจริงๆพี่ไม่ได้กดอะไรเลยเจ้าเวนเลี้ยวเนี่ย
ไม่
อันนี้จริง
ถ้าว่าดัดไล่ดัดไล่อะ
โอเคหลดไล่หลดไล่นี่น้องเป้า
<laughs>
เคยผีเบ้าเลย เอ้ยเนินเนินเนิน นี่ทุกคนนะขนาดเราไม่ได้เหยียบเอ้ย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 รถไหลก็จริงคันนี้ไม่ถ้าเรา
เบรกนะ เบรกนะ
มันโคตรชิวเลยเฮ้ยปาล์มไม่รถคันนี้ไม่โคตรชิวเลยเว้ย
จะดับแล้วรถผมอ่ะขึ้นไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวรถคันนี้ชิวจริง เมื่อกี้พี่ไม่ได้เหยียบคันเร่งไม่พุ่งขึ้นมาเกือบหัวเนินเลยอะมาด้วยกัน
อ่ะดันเลย
ไป ไปด้วยกันนะผมรักกัน
มาด้วยกันก็ต้องไปด้วยกันเนี่ย
เหมือนลูกเหมือนหลานนะทุกคนนะพี่ให้เองไปก่อนเลย
ไม่ดันหน่อยดันหน่อยไม่ไหวแล้ว
โอเคแป๊บนึงแป๊บนึง ไปผม
มันดับจุกตูดแล้ว
เออ
เฮ้ยขอบคุณครับ
ไปไปไป ไหวไหมไหวไหม
ไม่ไหวแล้ว
ไหวอยู่นาซาพี่ใช้นาซาที่พี่ดันอยู่
ดันยาเลย <laughs> มันดำปีนะทุกคนนะ
นำก่อนเลย นำก่อนเลยนำก่อนเลยพี่ถ่ายปกก่อน เองพยายามเหยียบให้ได้ พี่ถ่ายปกก่อน
โอเค สุดคันเร่งแล้วนี่
โอเคช่วยได้ละช่วยได้ละมาละมาละถ้าไม่ไหวบอกนะ
รีบมารีบมา
ไม่ไหวบอกไม่ไหวบอกจะเลี้ยวยากนะระวังนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่ไหวเดี๋ยวพี่ช่วย
ได้อยู่ได้อยู่มาเลย
เออ ไปผมการช่วยรถ10 ล้อขึ้นไม่ไหวแบบใหม่นะผมเอาหน้าชนไปเลยนะผม โอ้โหทางใหม่แล้วเนี่ยนี่ทำบอก
ใช่
โอ้โหหาทำจริงๆนะปาล์ม ทำแบบไม่ดูรถตัวเองอ่ะเอาจริงๆ
<laughs>
ไหวไหมรถพี่ก็จะไม่ไหวเนี่ยตอนเนี้ย ตรงเนี้ยรถจะไม่ไหวจริงๆเนี่ย ปาล์ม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 เหยียบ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 คันเร่งเหยียบเหยียบเหยียบ
อือ สุดแล้วสุดแล้วไหวไหม
รถพี่ขึ้นรถพี่ขึ้นแทบจะไม่เอ้ยไหวอยู่รถพี่ได้อยู่
ไหวใช่ไหม
ที่ว่าจะได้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 ไหวอยู่ แล้วมีเนินอีกโอ้โห ทำไม่ดูรถสเปครถตัวเองไงนะบางปาล์มอ่ะ
ดันหน่อยดันหน่อย
ไป แล้วได้ไหม
ดันดันไม่ไหวแล้ว
ดันแล้วดันสุดแล้วรถพี่ก็ไม่ไหวแล้วเนี่ยรถไหลรถไหลรถไล่นี่น้องเบ้า
รถเลยรถเลย
รถพี่ไล่ โอ้ไหลรถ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 ไหลจริงรถพี่ไหลนี่ขึ้นไม่ได้
ลากได้ไหม
โอเคนี่ส่งแรงปาล์มช่วยพี่หน่อย
โอเค
ช่วยแน่ ช่วยไอ้แน่น้องเบ้า
นะครับ
ตามมาไว้ต่อกันไงเอาเลยเอาเลยพี่เหยียบคันเร่งก่อนเดี๋ยวพี่ไปอยู่กลางเนินเดี๋ยวพี่มาดึงให้
ขึ้นไม่ไหวนะทุกคนนะตอนเนี้ย เฮ้ย
รถผมขึ้นไหวไง
อย่าเลยแน่ตกลงไปด้านล่างขึ้นไม่ได้
ตรงนี้เหมือนจะมีคนมาทำไว้นะผมประมาณว่าใช้วิชาดาบนะผมปาน อะไรไม่รู้เลยครับตัดผ่านภูเขานะทุกคนนะ เอานะ เอาเลยครับ
เอาเลย ไม่ไหวไปดึง
ได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
ได้แล้วใช่ไหม ไอ้ตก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 คนตกคนตก ดูหน้าสิบ ดูแต่หน้า10 ล้อไม่ดูคางเลยอ่ะตามไปได้ไหมไปได้อยู่ใช่ไหม
ได้อยู่
เกตรงนี้พี่ดันเองได้อยู่ตรงนี้ ไม่ไหวบอกนะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอเค
เอียงไปตามนี่
ดูทางครับผมทางแต่ละทางที่พวกผมลุยมานะผม มีแต่ดีๆทั้งนั้น เจ้าของทำทางไม่ดูรถตัวเองรถจะคว่ำ รถลอยรถลอย เอ๋
เดี๋ยวไปทางเดิมของแมปแล้ว ตรงเนี้ย
นี่โอเคข้างหน้านี่ไง เอ้ย เอ้ย ค่อยๆโอ
ดัน้
ย
ดันดันดัน
คน เอ้ยเอ้ย
ขอบคุณครับ
ไป ได้ไหมได้ไหม
ได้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 
โอเคครับผม ไป
คนมาหนักด้วยไงคะเนี่ย
ยังหนักเลยแหละไม่ใช่หนักด้วยอย่างหนักเลยอ่ะ
ใช่
ไม่ไหวเลย ไปผม
เบรกเนี่ย
ได้
เฮ้ยเบรกไม่ค่อยอยู่ด้วยนะ
รถคันนี้เบรกอยู่ไหม ทั้งพลังในการขนขับแล้วก็พลังในการเบรกโคตรดี
โอ้ แล้วผมหน้ามันจมหน่อย คนหนักเกิน
รถพี่ก็จมแต่จมไปนิดเดียว
พี่เกมรีบมาเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปั๊ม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 
อะไร
โอ้พี่เลี้ยวลืมพี่ลืมคืนพวงมาลัย
ลงไปทำไม
พี่ลืมคืนพวงมาลัยว่ะ
หลายแล้ว
อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ กำลังไปกำลังไป
มันดำปีเลยนะทุกคนนะ เออนั่นแหละอืม
อ่า รถจะเลยโค้งเมื่อกี้ครับผม ไปไป รถเราดันนะผม คันข้างหน้าไม่ไหวเลยเนาะทุกคนเนาะ
เอาเฟืองเรียวขึ้นเขาอะ
ไป ไหวไหม
ไม่ไหวแล้วพี่เกมดันได้ไหมไหวไหม
ดันอยู่นี่พี่ดันอยู่นี่ ดันสุดละดึงครับผมดันไม่ได้ก็ต้องดึงไงทุกคนนะ
โอเค ลาก
ลากเป็นของเล่นเลยนะผม
<laughs> นี่ไม่ผูกเชือกลากอะ
เออพี่ก็ไม่ไหว อ่า ส่งคันเร่งมาละส่งแรงมานิดหน่อยเมื่อกี้ไม่มีแรงส่งครับผม
อืดไม่ไหวแล้ว
เลยจอด เดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วย เอ้ยไปครับผม ไปไปไปปังไป เหยียบคันเร่งเร็ว เหยียบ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 ไหวไหม ไหวไหมน้องเบา
ไป
อันนี้ไม่ไหวแล้วแหละตรงนี้
ไปแล้วไปแล้ว แต่ช้าหน่อยนะ
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเพิ่มความเร็ว อีกไกลไหม ข้างหน้าเลย
ด้านหน้าโค้งนะเบรกหน่อยนะ ไม่มีเนินแล้วเบาๆหน่อยเบา
อ่า อ่า มาเลยไปได้แล้วผม รถเราไปได้แล้วก็ไปสิครับ
ๆไปเกมเห็นต้นไม้ด้านบนไหม
อ่า
เออต้องไปทางนั้นแหละ
โอ้ ทางไหนทางที่เลี้ยวขวานี่เหรอ
เนี่ย ใช่
อ่ายังไม่หมดเหรอ
<laughs> ยังไม่หมด
ขึ้นไม่ไหว ขึ้นไม่ไหวช่วยตัวเองนะ <laughs> ตายตายตายแล้วทางอย่างยาวอ่ะ
เนี่ย ต้นนี้ลืมทำ smooth
ลืมทำ smooth ด้วยตรงนี้ เออ เอ้ยกระโดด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 
แต่ตรงนี้ไม่ชันเท่าไหร่นะถ้าจะไม่ผิดอะ
โอเครู้เรื่อง
หรือเปล่าแต่ก็ชันเอาเรื่องอยู่ ไปเกมมา
ไม่ชันเท่าไหร่ไม่ชันเท่าไหร่แต่ไม่ชันเท่าไหร่แต่ก็
ด่วน ขึ้นไม่ไหวอะ
ชันเอาเรื่อง คืออะไร ชันเอาเรื่องนี่มันคืออะไรอะ ฮะ
ตอนแรกก็คิดว่ามันไม่ชันในตอนทำอะ
เออ
พอมาเห็นของจริงแล้วมันชันเลย
เออ โอ้โหทำเองก็ยังไม่รู้
ไม่ตอนทำอะมันดูไม่ออกเลยนะว่าชันไม่ชันต้องขับรถจริงอะ
อ๋อพี่ไหล ทางจอดทางถอยครับผม อ่ะดันดันดัน
ดันไหวไหม
ดัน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 ไหวอยู่ไหวอยู่ ไปครับผม ไปไปไป เลี้ยวสิไม่เลี้ยวเหรอ จะถึงแล้วเนี่ยอีกนิดเดียวเนี่ย ไปผม
มันดำปีอะ
ตามปิดปีเลย มาครับไปครับ เราต้องให้เราได้ช่วยเออไม่ไหวเลยเนาะทุกคนเนาะ
ถึงแล้วทุกคน
เทไว้ตรงไหนในโกดังเหรอหรือว่าตากไว้ตรงฟาง
ใช่ครับในโกดัง
โอเครู้เรื่อง แล้วล็อกเลยนะ
ไม่อะ เทกลางนี่เลย เสียงแปะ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 เลยเสียงขี้อ่ะ
จอดไม่ได้ เหมือนตอนที่เองเข้าห้องน้ำเลยใช่ไหมฟาร์ม
ใช่
อย่างนี้เลยใช่ไหม
เหมือนเป๊ะ
แต่มันจะมีเสียงลมออกมาด้วยใช่ไหม
เห็นไหม
ผมกำลังเทตรงนี้นะทุกคนนะ ติดนะ นึกว่าจะไปติดกับเสาซะแล้ว รถเรายกดัมโคตรไวอ่ะ ทำรถที่ยกดัมไม่โคตรไวอ่ะไฮดรอลิกขึ้นอย่างไวละ
ไปไหนอ่ะ
เองเข้ามาทำไมอ๋อเสียงเหรอ โอเคของพี่เทเสร็จแล้วหนึ่ง ให้ผม
เทโคตรกินที่อ่ะบอกเลย
ไปเทช่องนี้ต่อเลยนะทุกคนนะ รถที่ยกดัมโคตรไวอ่ะแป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 ะเลยนะทุกคนนะเสียง หอมกรุ่นนะผม
<laughs> ไม่ลงจากรถเลยอ่ะตอนเนี้ย
หอมกรุ่นทุกอนูนะทุกคนนะ อ่ะเอาตะลูกเอา
เฮ้ย
พาลูกเรากลับ พาลูกเรากลับบ้านสาฟ้าอย่าเพิ่งใจเย็นดิ
ต้องรับด้วยเหรอ
นะ
คลิปกี่นาทีแล้ว
โอ้11แล้วตอนเนี้ยประมาณนั้นก็น่าจะ20
อ๋อ10 พอแล้วมั้ง
เนี่ยแหละเดี๋ยวปิดคลิปนี่แหละ
<laughs>
ทุกคนเดี๋ยวเราปิดคลิปกันนะทุกคนนะบางปาเขารีบนะทุกคนเนาะ
ใช่นี่แบบ
โอเคทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนนะก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนนะก็สำหรับวันนี้พวกผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับ See you again ครับ